ดวงโดยรวมวันที่ 19 ธันวาคม 2567 ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวัน อาทิตย์ที่ 19 ธันวาคม 2567 โดยรวมผู้เกิดวันอาทิตย์ในวันนี้มีพลังงานที่สดใส และร่าเริงมีความเป็นผู้นำสูงมั่นใจในตัวเอง และมีความคิดสร้างสรรค์แต่ก็อาจมีอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงได้ง่าย ไพ่ที่ได้สมมติว่าได้ไพ่ The Sun The Wheel of Fortune และ The Tower The Sun เป็นสัญลักษณ์ของความสุขความสำเร็จและความหวังบ่งบอกว่าคุณกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่ดีมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆ และประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ The Wheel of Fortune เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงและโชคชะตาบ่งบอกว่าชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น อาจมีโอกาสใหม่ๆ เข้ามาหรือได้รับข่าวดีที่คาดไม่ถึง The Tower เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงและการทำลายล้างแต่ก็เป็นการเริ่มต้นใหม่บ่งบอกว่าคุณอาจต้องเผชิญกับอุปสรรคหรือปัญหาบางอย่างแต่เมื่อผ่านพ้นไปได้แล้ว คุณจะเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น การตีความ จากไพ่ที่ได้บ่งบอกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อาจมีทั้งเรื่องดี และเรื่องร้ายเข้ามาในชีวิตแต่โดยรวมแล้ว คุณจะมีโอกาสที่จะเติบโตและพัฒนาตนเองได้อย่างมาก ด้านต่างๆในชีวิต การงาน คุณจะมีโอกาสได้แสดงความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ของคุณอย่างเต็มที่อาจได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ หรือมีโอกาสเลื่อนตำแหน่ง การเงินมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภหรือเงินก้อนโตแต่ควรระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ความรัก ความสัมพันธ์ของคุณจะราบรื่น และมีความสุขมากขึ้น หากคุณยังโสดอาจมีโอกาสได้พบรักใหม่ๆ สุขภาพ โดยรวมสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องความเครียด คำแนะนำ เปิดรับการเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง จงเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ที่เข้ามาในชีวิต พัฒนาตนเอง ใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาตนเองทั้งด้านร่างกายและจิตใจ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง วางแผนการเงิน วางแผนการเงินให้รอบคอบเพื่อให้มีเงินเก็บสำรอง สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวันจันทร์ที่ 19 ธันวาคม 2567 โดยรวมผู้เกิดวันจันทร์มักมีบุคลิกอ่อนโยนอารมณ์อ่อนไหว มีความเข้าใจผู้อื่นดี และมีความคิดสร้างสรรค์สำหรับคนที่เกิดในวันที่ 19 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันที่เต็มไปด้วยพลังงานของความคิดสร้างสรรค์และการเริ่มต้นใหม่ อาจมีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่มีความคิดริเริ่ม และมีความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต การทำนายโดยละเอียดจำเป็นต้องใช้ไพ่ในการเปิดเนื่องจากไพ่แต่ละใบจะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปและเมื่อนำมาผสมกันก็จะให้ภาพรวมของชีวิตที่แตกต่างกันออกไปด้วย อย่างไรก็ตามเราสามารถให้ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับผู้ที่เกิดวันจันทร์ที่ 19 ธันวาคม 2567 ได้ดังนี้ บุคลิก มีความอ่อนไหวรู้สึกอ่อนโยนเข้าใจคนอื่น ดีมีจินตนาการสูง และมีความคิดสร้างสรรค์ การงานเหมาะกับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์การดูแลเอาใจใส่ผู้อื่น หรือเกี่ยวข้องกับศิลปะ ความรักมักมีความรักที่อ่อนโยน และให้ความสำคัญกับความรู้สึก สุขภาพควรดูแลเรื่องของอารมณ์และความเครียด ไพ่ที่อาจบ่งบอกถึงดวงชะตาของผู้เกิดวันจันทร์ที่ 19 ธันวาคม 2567 ตัวอย่างเศร้า The Moon บ่งบอกถึงความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนจินตนาการและความลึกลับ ซึ่งสอดคล้องกับบุคลิกของผู้ที่เกิดวันจันทร์ The Empress บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ความรักและความเมตตา ซึ่งสอดคล้องกับความสามารถในการดูแลเอาใจใส่ผู้อื่น The Star บ่งบอกถึงความหวังความศรัทธาและแรงบันดาลใจ ซึ่งสอดคล้องกับความคิดสร้างสรรค์และความมุ่งมั่น คำแนะนำ พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ใช้ความสามารถด้านศิลปะหรือการสร้างสรรค์เพื่อผ่อนคลายและสร้างรายได้ ดูแลสุขภาพจิต เนื่องจากเป็นคนที่อ่อนไหวควรหาเวลาพักผ่อน ให้เพียงพอและทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ใช้ความเข้าใจและความอ่อนโยนในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่าหยุดพัฒนาตัวเองเสมอ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวัน อังคารมักเป็นคนที่มีพลังงานสูงกล้าหาญเด็ดขาด ชอบการแข่งขัน และมุ่งมั่นในการทำงานเมื่อรวมกับวันที่ 19 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันที่เต็มไปด้วยพลังงานของการเริ่มต้น และการเปลี่ยนแปลงทำให้ผู้เกิดในวันนี้มีความกระตือรือร้นในการทำสิ่งใหม่ๆ และมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต การทำนายโดยละเอียดจำเป็นต้องใช้ไพ่ในการเปิดเนื่องจากไพ่แต่ละใบจะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปและเมื่อนำมาผสมกันก็จะให้ภาพรวมของชีวิตที่แตกต่างกันออกไปด้วย อย่างไรก็ตามเราสามารถให้ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับผู้ที่เกิดวันอังคารที่ 19 ธันวาคม 2567 ได้ดังนี้ บุคลิก มีความมั่นใจในตัวเองสูงกล้าแสดงออกชอบการผจญภัย และมีความกระตือรือร้น การงานเหมาะกับงานที่ต้องใช้ความสามารถในการตัดสินใจที่รวดเร็วงานที่ต้องใช้แรงกายหรือตำแหน่งที่มีอำนาจ ความรักมักเป็นคนตรงไปตรงมาและค่อนข้างหุนหันพลันแล่นในเรื่องความรัก สุขภาพควรระวังเรื่องอุบัติเหตุและความเครียดจากการทำงานหนัก ไพ่ที่อาจบ่งบอกถึงดวงชะตาของผู้เกิดวันอังคารที่ 19 ธันวาคม 2567 ตัวอย่างเศร้า The Emperor บ่งบอกถึงความเป็นผู้นำความแข็งแกร่งและความมั่นคง ซึ่งสอดคล้องกับบุคลิกของผู้ที่เกิดวันอังคาร The Chariot บ่งบอกถึงความสำเร็จการควบคุมและความมุ่งมั่น ซึ่งสอดคล้องกับความกระตือรือร้นในการทำงาน The Tower บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงและการทำลายล้างแต่ก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ ซึ่งสอดคล้องกับความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับความท้าทาย คำแนะนำ ควบคุมอารมณ์ เนื่องจากเป็นคนที่มีอารมณ์ร้อน ควรฝึกควบคุมอารมณ์ให้ได้ วางแผนให้รอบคอบ ก่อนตัดสินใจทำอะไรควรพิจารณาให้รอบคอบ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี แม้จะมีความมั่นใจในตัวเองสูงแต่การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นก็เป็นสิ่งสำคัญ ดูแลสุขภาพ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และพักผ่อนให้เพียงพอ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวันพุธ มักเป็นคนฉลาดมีไหวพริบดีชอบการเรียนรู้ และมีความคิดสร้างสรรค์ เมื่อรวมกับวันที่ 19 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันที่เต็มไปด้วยพลังงานของการเริ่มต้น และการเปลี่ยนแปลงทำให้ผู้เกิดในวันนี้มีความกระตือรือร้นในการแสวงหาความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆ การทำนายโดยละเอียดจำเป็นต้องใช้ไพ่ในการเปิดเนื่องจากไพ่แต่ละใบจะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปและเมื่อนำมาผสมกันก็จะให้ภาพรวมของชีวิตที่แตกต่างกันออกไปด้วย อย่างไรก็ตามเราสามารถให้ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับผู้ที่เกิดวันพุธที่ 19 ธันวาคม 2567 ได้ดังนี้ บุคลิก ฉลาดมีไหวพริบดีชอบการสื่อสาร และมีความคิดสร้างสรรค์ การงาน เหมาะกับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์การสื่อสาร หรือการวิเคราะห์ข้อมูล ความรัก มักมีความรักที่โรแมนติก และให้ความสำคัญกับการสื่อสาร สุขภาพ ควรดูแลเรื่องของระบบทางเดินหายใจ และความเครียดจากการทำงานหนัก ไพ่ที่อาจบ่งบอกถึงดวงชะตาของผู้เกิดวันพุธที่ 19 ธันวาคม 2567 ตัวอย่างเศร้า The Magician บ่งบอกถึงความสามารถในการสร้างสรรค์ความฉลาดและพลังในการเปลี่ยนแปลง ซึ่งสอดคล้องกับบุคลิกของผู้ที่เกิดวันพุธ The Lovers บ่งบอกถึงความรักความสัมพันธ์และการเลือกทาง ซึ่งสอดคล้องกับความสำคัญของการสื่อสารในความสัมพันธ์ The Hermit บ่งบอกถึงความสงบการเรียนรู้และการค้นหาความหมายในชีวิต ซึ่งสอดคล้องกับความสนใจในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง คำแนะนำ พัฒนาความรู้ สนับสนุนให้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในสิ่งที่สนใจ สร้างเครือข่าย สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและโอกาสใหม่ๆ ดูแลสุขภาพจิต เนื่องจากเป็นคนคิดมากควรหาเวลาพักผ่อน ให้เพียงพอและทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย ฝึกการสื่อสาร การสื่อสารที่ดีจะช่วยให้คุณเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น และสร้างความสัมพันธ์ที่ดี สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี มักเป็นคนมีเสน่ห์มีความยุติธรรมชอบช่วยเหลือผู้อื่น และมีความรับผิดชอบสูงเมื่อรวมกับวันที่ 19 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันที่เต็มไปด้วยพลังงานของการเริ่มต้น และการเปลี่ยนแปลงทำให้ผู้เกิดในวันนี้มีความกระตือรือร้นในการทำสิ่งดีๆ และมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์สังคม การทำนายโดยละเอียดจำเป็นต้องใช้ไพ่ในการเปิดเนื่องจากไพ่แต่ละใบจะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปและเมื่อนำมาผสมกันก็จะให้ภาพรวมของชีวิตที่แตกต่างกันออกไปด้วย อย่างไรก็ตามเราสามารถให้ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีที่ 19 ธันวาคม 2567 ได้ดังนี้ บุคลิก มีเสน่ห์มีความยุติธรรมชอบช่วยเหลือผู้อื่น และมีความรับผิดชอบสูง การงานเหมาะกับงานที่ต้องใช้ความสามารถในการสื่อสารการเจรจาหรืองานบริการ ความรักมักมีความรักที่มั่นคง และให้ความสำคัญกับครอบครัว สุขภาพควรดูแลเรื่องของระบบย่อยอาหารและความเครียดจากการทำงานหนัก ไพ่ที่อาจบ่งบอกถึงดวงชะตาของผู้เกิดวันพฤหัสบดีที่ 19 ธันวาคม 2567 ตัวอย่างเศร้า The Emperor บ่งบอกถึงความเป็นผู้นำความมั่นคง และความรับผิดชอบ ซึ่งสอดคล้องกับบุคลิกของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี The Justice บ่งบอกถึงความยุติธรรมความซื่อสัตย์และความสมดุล ซึ่งสอดคล้องกับความต้องการที่จะทำสิ่งที่ดี The Sun บ่งบอกถึงความสุขความสำเร็จและความหวัง ซึ่งสอดคล้องกับความมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์สังคม คำแนะนำ พัฒนาความสามารถในการสื่อสาร การสื่อสารที่ดีจะช่วยให้คุณเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น และสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ช่วยเหลือผู้อื่น การช่วยเหลือผู้อื่นจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขและมีคุณค่า ดูแลสุขภาพ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ สร้างความสมดุล พยายามสร้างความสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวันศุกร์มักเป็นคนที่โรแมนติกมีเสน่ห์มีความคิดสร้างสรรค์และชอบความสวยงามเมื่อรวมกับวันที่ 19 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันที่เต็มไปด้วยพลังงานของการเริ่มต้น และการเปลี่ยนแปลงทำให้ผู้เกิดในวันนี้มีความกระตือรือร้นในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และมีความมุ่งมั่นที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุข การทำนายโดยละเอียดจำเป็นต้องใช้ไพ่ในการเปิดเนื่องจากไพ่แต่ละใบจะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปและเมื่อนำมาผสมกันก็จะให้ภาพรวมของชีวิตที่แตกต่างกันออกไปด้วย อย่างไรก็ตามเราสามารถให้ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับผู้ที่เกิดวันศุกร์ที่ 19 ธันวาคม 2567 ได้ดังนี้ บุคลิก โรแมนติกมีเสน่ห์มีความคิดสร้างสรรค์และชอบความสวยงาม การงานเหมาะกับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์การออกแบบหรือเกี่ยวข้องกับศิลปะ ความรักให้ความสำคัญกับความรักและความสัมพันธ์ สุขภาพควรดูแลเรื่องของระบบประสาทและความเครียดจากการทำงานหนัก ไพ่ที่อาจบ่งบอกถึงดวงชะตาของผู้เกิดวันศุกร์ที่ 19 ธันวาคม 2567 ตัวอย่างเศร้า The Lovers บ่งบอกถึงความรักความสัมพันธ์และการเลือกทาง ซึ่งสอดคล้องกับบุคลิกที่โรแมนติก The Empress บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ความรักและความเมตตา ซึ่งสอดคล้องกับความต้องการที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ The Moon บ่งบอกถึงความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนจินตนาการและความลึกลับ ซึ่งสอดคล้องกับความคิดสร้างสรรค์ คำแนะนำ พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ใช้ความสามารถด้านศิลปะ หรือการสร้างสรรค์เพื่อผ่อนคลายและสร้างรายได้ ดูแลสุขภาพจิต เนื่องจากเป็นคนที่อ่อนไหวควรหาเวลาพักผ่อน ให้เพียงพอและทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ใช้ความเข้าใจและความอ่อนโยนในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่าหยุดพัฒนาตัวเองเสมอ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวันเสาร์มักเป็นคนที่มุ่งมั่นขยันอดทนมีความรับผิดชอบสูง และมักจะกังวลในเรื่องต่างๆ มากกว่าคนอื่นๆ เมื่อรวมกับวันที่ 19 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันที่เต็มไปด้วยพลังงานของการเริ่มต้น และการเปลี่ยนแปลงทำให้ผู้เกิดในวันนี้มีความกระตือรือร้นในการทำงานและมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต การทำนายโดยละเอียดจำเป็นต้องใช้ไพ่ในการเปิดเนื่องจากไพ่แต่ละใบจะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปและเมื่อนำมาผสมกันก็จะให้ภาพรวมของชีวิตที่แตกต่างกันออกไปด้วย อย่างไรก็ตามเราสามารถให้ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับผู้ที่เกิดวันเสาร์ที่ 19 ธันวาคม 2567 ได้ดังนี้ บุคลิก มุ่งมั่นขยันอดทนมีความรับผิดชอบสูง และมักจะกังวลในเรื่องต่างๆ มากกว่าคนอื่นๆ การงานเหมาะกับงานที่ต้องใช้ความอดทนความรับผิดชอบ และความละเอียดรอบคอบ ความรักมักให้ความสำคัญกับความมั่นคงในความสัมพันธ์ สุขภาพควรดูแลเรื่องของระบบกระดูกและข้อและความเครียดจากการทำงานหนัก ไพ่ที่อาจบ่งบอกถึงดวงชะตาของผู้เกิดวันเสาร์ที่ 19 ธันวาคม 2567 ตัวอย่างเศร้า The Hermit บ่งบอกถึงความสงบการเรียนรู้และการค้นหาความหมายในชีวิต ซึ่งสอดคล้องกับความมุ่งมั่นในการทำงาน The Ten of Pentacles บ่งบอกถึงความมั่นคงทางการเงินความสำเร็จและครอบครัว ซึ่งสอดคล้องกับความต้องการความมั่นคง The Tower บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงและการทำลายล้างแต่ก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ ซึ่งสอดคล้องกับความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย คำแนะนำ ผ่อนคลาย เนื่องจากเป็นคนกังวลควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอและทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย สร้างความสมดุล พยายามสร้างความสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาตนเองได้ ดูแลสุขภาพ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร